ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้อยู่กับผมเอง และในวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map ของ Egg Empire นะครับ ไม่ Egg Empire นะทุกคนนะ ไม่มี S นะทุกคนนะ มันติดออกเสียงตัว S ไปซะแล้วนะฮะ ก็คือ Egg Empire นะทุกคนนะ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในฟาร์มขายไข่กันละกันนะครับท่านผู้ชมครับในดูซิ quest ต้องทำอะไร มาเอาไข่ตรงนี้ ไปไหน ที่ผมมีเงินอยู่สามแสนนี่คือผมได้ลองเล่นไปนิดหน่อยแล้วนะฮะ คือเล่น tutorial ไป ไม่รู้กี่รอบแล้ว มันก็ให้เล่นอยู่เหมือนเดิมนะทุกคนนะ โอ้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 ยโอเค อืมเล่นเกม bug เลยนะทุกคนนะ อ่ะเอาเพื่ออะไรเนี่ย quest เสร็จมั่วไปหมดเลย เอ้า เฮ้ย เอาอะไร <laughs> เกม bug ไปแล้วทุกคน นะ เกม bug ไปแล้ว โอ้แล้วอะไรเนี่ย starter pack เอาผมศูนย์จุดศูนย์อะไรเนี่ย คืออะไรมั่วไปหมดเลยทุกคน ผมมี gift ด้วยนะครับนะ เราก็กดรับมาให้หมดเลย โอเคมอไม่ได้กดรับเองก็ได้มา เฮ้ย starter pack อะไรอ่ะ โอเค เรารับมาหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวก่อนนะ boost มันใช้จากตรงไหน quest ไม่ใช่ trade ไม่ boost นี่ โอเค boost เรามี Active Boost อะไรไม่รู้เยอะแยะเลย แล้วก็ใช้ไปหมดเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ไปใช้ไป เอ้า อ๋อใช้ boost ได้แค่สามอันนะทุกคนนะ แต่อันนี้ผมใช้ไม่ได้ โอ้ไม่จริง ไม่เป็นไร เดี๋ยวอีกสิบนาทีก็จะหมดแล้วนะฮะ แต่เหมือนคูณเยอะอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ ดู เงินผมขึ้นเจ็ดแสนแล้วนะฮะ ไหนดูซิเราอัพอะไรได้บ้าง อันนี้คืออะไร อัพอะไรได้บ้างเนี่ย เออไม่รู้นะทุกคนนะอัพไปหมดเลย เอาไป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 โอ้ยสามแสนเอาไม่ได้ เอาเงินหมดแล้วทุกคน เงินผมหมดแล้วนะฮะ ปิด superfood chicken อะไรสักอย่าง running chicken เอาไปเอาไปให้หมดนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคตันแล้ว running chicken ก็คืออัพเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้เงินผมมีล้านหนึ่งแล้ว ผมว่าน่าจะอัพ เอ่อได้ทุกอันนะทุกคนนะ โอ้ไม่ได้นะฮะ เงินไม่พอเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวมาซื้อ worker ก่อนละกันนะฮะ worker นี่เลยหนึ่งแสนซื้อไปหนึ่งแสนนะทุกคนผมจะซื้อหนึ่งแสนไปหมดเลยแล้วกันนะฮะ ไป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 ทำงาน มีอัปเกรดด้วยนะทุกคนนะ ไป อ๋อ มันต้อง spawn ไก่นะทุกคนนะ มา spawn มา ได้กี่ตัว ยี่สิบหรือเปล่าโอ้แต่หลายตัวมากเลยนะทุกคนตอนนี้ โอ้กดไปกดไปโอ้ไข่มารัวๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมขออัปเกรดบ้านไก่ก่อนละกันนะฮะ อ่ามีสเปอร์อันนี้หนึ่งล้านผมซื้อมา โอ้ มันซื้อได้อีกไหมอ่ะอ๋อได้เหรอผมก็ซื้อมาหนึ่งล้าน หนึ่งล้าน หนึ่งล้าน โอ้เปิดบูธแป๊บเดียวคือได้มาเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ออกไป quest เสร็จแล้วก็รับมานะทุกคน โอ้ได้เงินรัวๆเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขออัปเกรด โอ้ตอนนี้คือกล่องบักไปแล้วนะฮะ อัปเกรดเป็นรถที่นำไข่ไปขายก่อนละกันนะฮะห้าหมื่น ห้าหมื่น แล้วก็ห้าหมื่นนะฮะ อันนี้อัปเกรดมาเป็นห้าหมื่นโอเค ห้าพันฟองต่อวินะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห คือหมดเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้คือเร็วมากนะฮะ ไหนดูซิอัปเกรดอะไรได้บ้าง อัปเกรดนี่ อัปเกรด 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 เงินไม่พอ โอเค ไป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  อันนี้คืออะไรอะผมไม่แน่ใจนะทุกคนนะ อัปเกรดหนึ่งแสนอัปเกรดมา เอา max แล้ว มันคืออะไรผมไม่รู้อะทุกคน เออคืออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ แต่ตอนนี้คือผมต้อง นำไก่ออกมาเพื่อ ฟักไข่ให้ผมนะทุกคนนะ มีไข่อยู่ที่ สามหมื่นแล้วนะฮะ แต่คือ worker ของผมเนี่ยทำงานกันเร็วมากนะฮะ คือไม่มีไข่เหลือไว้ให้ผมเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ มาเรียกไก่มารัวๆเลยนะครับ ท่านผู้ชม มาดูกันว่า ผมจะได้เงินสักเท่าไหร่ โอ้ตอนนี้มีห้าสิบล้านแล้วนะฮะ อันนี้คืออะไร Unlock New Egg อ๋ออ๋อ Rebirth คือผมสามารถ rebirth ได้โดยการใช้เงินหกสิบล้าน นะฮะ ได้อะไรบ้างไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ rebirth ไปเลยแล้วกันนะครับ คือเปิด boost แป๊บเดียวคือได้เงินเร็วมากนะฮะ แต่ boost จะหายไหม Rainbow Egg Rainbow Theme Fox อะไรสักอย่าง reward ได้ไข่ ยี่สิบห้า boost อีกสองอัน อ๋อ คือ boost ไม่หมดนะครับท่านผู้ชมครับ ไป เรียกออกมาเพิ่มนะฮะ เปิบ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 มาเรื่อยๆเลย มาเรื่อยๆเลย โอ้โห ไก่เพียบเลยทุกคน มาเดี๋ยวผมเอาไข่ไปขายก่อนละกันนะฮะ ไป เอามาขาย โอเค มาดูกันว่า โอ้ เงินผมขึ้นหกหมื่นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมขอซื้อเป็น worker ก่อนละกันนะครับท่านผู้ชมครับ เพื่อให้เขานั้นมาทำงานให้ผมละกันนะฮะ ไป โอเค ซื้อมาสักสองคนก่อนนะฮะ เออเดี๋ยวมาอัปเกรดบ้านนี้ก่อน ไป อัปเกรดไป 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 อืม อัปเกรดไปเยอะๆเลยทุกคนนะ โอเค อัปเกรดตามไปหนึ่งอันนะฮะ ตามไปอีกหนึ่งอันนะครับ สักแสนหนึ่งก่อน โอเค ที่เหลือก็อัพอะไรดีอะทุกคน อัพเป็นบ้านละกันนะฮะ จะได้มีไก่เยอะๆนะทุกคนนะ หนึ่งล้าน โอเค ไป หนึ่งล้าน หนึ่งล้าน มา โอเค เดี๋ยวผมขอรับ quest ก่อนละกันนะครับ โอ้ เยี่ยมเลยทุกคน แต่จะว่าไปแล้วหมาป่าเมื่อกี้อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวผมขอเอาเป็นรถก่อนละกันนะฮะ รถค่อนข้างไม่ทันแล้วนะตอนนี้ อืม ซื้อสิบห้าล้านมาเลยละกันนะครับ ไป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  ได้คันละสองหมื่นต่อวีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ คือเร็วมากนะทุกคนนะตอนนี้ อัปเกรดเพิ่มแล้วกันนะครับสำหรับบ้านของเรา อัปเกรดไป อัปเกรดไป อัปเกรดให้ตันเลยแล้วกัน โอ้ไม่ได้นะทุกคนนะ เงินผมไม่พอนะฮะตอนนี้ worker พอไหม worker ตอนนี้ยังไม่ทันนะทุกคนนะ ผมขออัปเกรดก่อนแล้วกันนะครับ เป็นสามสิบล้าน สองคน นะฮะ อ่าแล้วก็หนึ่งแสนอีกสองคนนะฮะ เดี๋ยวเงินถึงค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ อืม ต่อไปต้องใช้ rebirth ห้า จุดสามศูนย์ billion นะทุกคนนะ ไป let's go เลยฮะ ผมขอซื้อบ้านไก่เพิ่มแล้วกันนะครับ เกรดเพิ่มไปเป็น ร้อยล้านเหรอ อ่ะร้อยล้านอัปเกรดไปหนึ่งอันแล้วกัน แค่หนึ่งอันก็พอนะทุกคนนะ คือ worker อาจจะทำไม่ทันนะครับ ตอนนี้ อืม คือตอนนี้ก็คือไม่ทันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ มาเราก็จะเรียกไก่มาเพิ่มนะทุกคนนะ คือตอนนี้ผมมีเงินห้าร้อยล้านแล้ว นะฮะ เงินนี้มันขึ้นอยู่กับอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมครับ ไปไปไป เดี๋ยวผมขออัปเกรดเป็นตรงนี้เพิ่มแล้วกันนะฮะ ตันแล้วนะทุกคน คือตอนนี้คือตันทั้งสองอย่างแล้วนะฮะ อ๋อมีข้างล่างที่ผมยังไม่ได้อัพอีกเนาะ เอ่อ Big Egg ก็ ซื้อมา โอเค อะไรไม่รู้ซื้อมาให้หมดนะฮะ ซื้อมาซื้อมาซื้อมา โอเค ซื้อมา โอเค ตันไปอีกหนึ่งอันนะฮะ ตรงนี้คืออะไร เราก็จะซื้อไปอีกนะครับ ซื้อไป ซื้อไป เงินพอไหมเนี่ย เหมือนจะไม่พอนะฮะ โอ้ ตอนนี้คือค่อนข้างแพงนะทุกคนนะ อันนี้น่าจะเป็น speed อ๋อ ของ ไก่นะทุกคนนะ ไม่เกี่ยวกับเรานะฮะ ตอนนี้คือเงินหมดแล้ว โอ้โห คือปลดล็อกมาหลายอย่างเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ ไหนดูซิ ตอนนี้ก็ต้องฟาร์มเงินไปก่อนแล้วกันนะครับ คือยังไม่ทัน โอ้ นี่ไงหมาป่าทุกคน เอ้าหมาป่าหายไปแล้ว หรือว่าเราต้องคลิกหมาป่าหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับ อ๋อ นี่ไงทุกคน คลิก for reward น่าจะต้อง ถ้าเราเจอหมาป่าน่าจะต้องคลิกนะครับท่านผู้ชมครับ แต่เมื่อกี้คือผมคลิกไม่ทันนะครับ น่าเสียดายนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้อัพได้ไหมตัวนี้อัพไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้คือมีเงิน สอง บี แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ จะใกล้ ห้า บี แล้วเราก็จะ rebirth ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้คือผมสามารถ rebirth ได้แล้ว แต่ผมมีแค่ สี่ บี นะทุกคนนะ อ๋อ น่าจะเป็นมูลค่าของฟาร์มของผมนะทุกคนนะ ก็คือ มันใช้มูลค่า ห้าจุดสามศูนย์ บี นะทุกคนนะ ก็ rebirth ไปเลยแล้วกันนะครับ ไป let's go ฮะ โอเค โอ้ เหมือนจะ unlock ธีมด้านหลังด้วยนะทุกคนนะ ตอนนี้เป็นทะเลทรายนะฮะ แล้วก็มีบูธ โอ้ หมาป่า โอ้ หมาป่าวิ่งเร็วมากเลยทุกคน คือผมคลิกไม่ทันเลยนะฮะ น่าเสียดายนะทุกคนนะ มา ได้เวลาเอาไข่ไปขายเพิ่มนะครับ ไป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 รีบทำเวลานะทุกคนนะ เราจะได้ rebirth เร็วๆนะฮะ แต่ตอนนี้คือผมมีเงินอยู่ที่ เก้าหมื่น แล้วนะฮะ โอเคซื้อมา ซื้อมา ซื้อมา โอเค ซื้อมา โอเคครับผม เฮ้ย หมาป่ะ โอเค อ๋อ มันได้แค่เงินนะทุกคนนะ แต่คือไม่ได้เป็นเหมือนพวกสัตว์เลี้ยงอะไรนะฮะ เป็นแค่เงินเฉยๆนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปซื้อ worker เพิ่มก่อนละกันนะฮะ เท่าไหร่ดี สามสิบล้านหนึ่งคนละกัน แล้วก็มาอัพตรงนี้ โอเค อัพไปให้ตันเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็อัพไปให้หมดเลยแล้วกันนะ โอเค มี สอง บี ก็น่าจะอัพได้ทั้งหมดตรงนี้เลยนะฮะ แต่ด้านล่างเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะอัพได้ไหมนะครับ ท่านผู้ชมครับ มันมี epic ด้วยนะทุกคนนะ คือ auto click นะผมก็อัปเกรดมาเลยแล้วกันนะฮะ โอเค อัปเกรดมา อัปเกรดมา อ่า อัพประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เก้าแสนต่อนาที แล้วเดี๋ยวผมว่าเพิ่มไปหลายๆคนแล้วกันนะฮะ น่าจะไม่ทันนะทุกคนนะ สักสามสิบล้านสักสองคนนะฮะ ตอนนี้บูธก็ยังทำงานอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาอัพตรงนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน มาอัพเลยเป็นนี่นะฮะ อัพไปอัพไป โอเคตามไปแล้วหนึ่งอย่างนะฮะ ไปเราอัพไปเพิ่มนะฮะ เอาเงินหมดนะทุกคน โอเค เอาไปเอาไปเอาไป โอเคครับผม อันนี้อะไร super feed ไม่รู้ว่าอัพไปหมดนะกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันอัพแล้วได้อะไรบ้างนะทุกคนนะ ไปโอเค ตอนนี้คือก็ออกไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ เหมือนจะช้าที่ worker นะทุกคนนะ ไปเอาละครับท่านผู้ชมครับ ก็คือตอนนี้ผมสามารถ rebirth ได้แล้วนะฮะ คือผมเกินมาเป็น เก้าร้อย เกือบหนึ่ง trillion เลยนะทุกคนนะ มันใช้แค่สองร้อยสี่สิบ แล้วก็จะ rebirth ไปเลยแล้วกันนะฮะ รู้สึกเหมือนผมว่ารอบนี้จะจะเป็นเยติแล้วก็เป็นเยติทีมสามารถ trade ได้แล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้คือผมสามารถ trade กับคนอื่นได้แล้วนะฮะ ก็ map นี้ถือว่าสนุกใช้ได้นะทุกคนนะ การที่เรา rebirth ไปแล้วถึงสามรอบนะทุกคนนะ เล่นเร็วมากสำหรับ map นี้นะฮะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ ใครที่อยากลองเล่น map นี้ก็ไปลองเล่นกันได้นะฮะสำหรับ map Egg Empire นะทุกคนนะ แล้วก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม